หลายคนเข้าใจว่าทหารไทยถล่มตึกสแกมเมอร์แล้วแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันตายห่าดับแนวหรือว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว นี่มาฟังนี่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับสน.ห้วยขวางท่านผู้ชมกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเนาะก็ แถลงการจับกลุ่มนะครับแก๊งมิจฉาชีพซึ่งเป็นคนไทยถูกใช้จากแก๊งมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เองนะครับเนาะ 2-3 วันที่ผ่านมาท่านผู้ชมถ้าบวกลบคูณหารนะครับการต่อสู้รบกันนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับยืดยาวมาเป็น10 วัน10 กว่าวันแล้วนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาคนไทยยังโดนหลอกท่านผู้ชม นี่ก็คือนะครับคนไทยนะครับโดนหลอกไปลงทุนนะครับท่านผู้ชม มาจากสาเหตุไหนคือหลายท่านหลายคนนะครับถ้าเข้าไปดูในโลกโซเชียลต่างๆนะครับก็จะเห็นมีการโฆษณานะครับชักชวนให้ไปทำงานต่างประเทศเป็นสวนนู่นสวนนี่ประเทศนั้นประเทศนี้ สวนทำผลไม้เห็นใช่ไหมนะครับ มันมารูปแบบนี้นะครับ คือนะครับการที่ฟังข่าวแล้วท่านผู้ชมนะครับเขาไม่ได้โทรมาหลอกหรอกนะครับเราเนี่ยไปสมัครเองนะครับซึ่งหลายๆเพจก็จะบอกว่าต้องการ30นะครับแต่ว่าคนเนี่ยเข้าไปกดสนใจเป็นล้านๆเป็นแสนๆนะครับทำไมเขาไม่พอทำไมเขาถึงโฆษณาต่อเนื่องทำไมคุณไม่ได้คนไปสักทีนะครับ2 คนนะครับอีกคนนึงเป็นนักศึกษานะครับนักศึกษาก็เข้าไปแบบนี้แหละนะครับอยากจะไปทำงานนะครับกดไปถูกใจนะครับสนใจนะครับเขาก็เลยทักแชทมานะครับเขาบอกว่ามีงานแบบนี้น้องไม่ต้องไปหรอกนะฮะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ น้อง ทำอะไรอยู่น้องบอกว่าเรียนอยู่ต้องการจะได้เงินจ่ายค่าเทอมนะครับน้องคนนี้นะครับไม่ใช่คนกรุงเทพนะฟังให้ดีนะครับ ทำไมจึงเลือกมาที่กรุงเทพแล้วก็ย่านห้วยขวางนะครับรัชดานะครับเป็นย่านแห่งธุรกิจแล้วก็มีตู้ ATM เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามแต่ถ้ามันเป็นในเมืองเนี่ยตู้ ATM จะเยอะนะครับเขาก็เลยนะครับตกลงให้น้องนะครับน้องนักศึกษาผู้ชายนะครับบอกว่านะครับให้น้องเนี่ยนะฮะมารับ ATM นะครับ ไปกดเงินนะครับคือไอ้ตัวนี้นะครับไม่ใช่เปิดบัญชีม้านะครับแต่เป็นม้าวิ่งนะครับวิ่งกดเงินนะครับคือใช้ให้กดเงินตามตู้นะครับแล้วก็จะได้ค่ากดเงินนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยเป็นค่าคอมมิชชั่นสมมติ100,000ก็จะได้ 1,000 นะครับเนาะน้องคนนี้ก็เลยตกลงนะครับหลังจากไปสมัครงานแล้วไม่เอาแล้วงานนั้นงานนี้ง่ายไม่ต้องไปต่างประเทศนะครับคราวนี้นะครับตำรวจก็ไปรวบได้นะครับแล้วกดเงินเสร็จแล้วนะครับก็จะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งนะครับอีกคนคนหนึ่งมาคอยรับเงินจากน้องไปโอนเข้าบัญชีของแก๊งมิจฉาชีพนะครับโดยนะครับพวกนี้ก็จะไป สมัครงานไปหางานนะครับคือ อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะครับแต่ว่านะครับก็ถูกพวกเนี่ยนะครับเข้ามาตีสนิทแล้วก็บอกว่างานนี้ง่ายนะครับก็ได้เหมือนกันแสนละ 1,000 บาทนะครับวันนั้นนะครับน้องกดได้ 200,000 บาทไอ้ผู้ที่ไปเอาเงินจากน้องเนี่ยก็จะได้ 2,000 บาทนะครับตำรวจก็ถามว่านะครับรู้ไหม ว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพเขาบอกทุกคนนะครับบอกว่ารู้นะครับแต่ด้วยความจำเป็นนะครับจึงทำนะครับฉะนั้นนะครับ คนที่เข้าไปสมัครงานนะครับในเพจต่างๆนะครับนั่นก็คือนะครับ ผมเคยนำเสนอข่าวหลายครั้งแล้วนะครับให้ระมัดระวังนะครับบางคนสูญตังไปแล้วบางคนให้ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอกสารที่เขาจะเอานะครับหนึ่งแหละบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเอกสารทางราชการเนี่ยเขาต้องการให้เรานะครับส่งไปให้เขานะครับตอนแรกก็ส่งไปทางออนไลน์เขาก็เก็บรวบรวมหมด คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ไปนะครับเขาเอาไปนะครับเปิดบัญชีได้นะครับซึ่งนะครับไปทำเป็นระบบ AI แล้วก็สแกนหน้านะครับทำได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วคราวนี้นะครับ พวกคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมนะครับว่ามันเป็นแก๊งมิจฉาชีพใช้มาแต่พวกคุณเลือกที่จะทำ ยิ่งไม่มีเงินคุณยิ่งจะไม่มีโอกาสที่จะหาเงินแล้วก็น้องคนนั้นนะครับไม่มีค่าเทอมถามหน่อยนะครับน้องได้เรียนไหมคราวนี้นะครับน้องต้องติดคุกนะครับ น้องติดคุกเด้อไม่ได้ไปเรียนนะครับฉะนั้นนะครับเห็นคลิปนี้แชร์บอกลูกบอกหลานไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับว่านะครับแก๊งมิจฉาชีพนะครับมันมาทุกรูปแบบแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ ไอ้แก๊งหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นโฆษณาแบบนี้นะครับมันก็จะเอารูปของตำรวจนะครับตำรวจนายใหญ่นะนู้นนายนี่นะครับมาทำเป็นคลิป AI พูดนะครับบอกว่าถ้าใครนะครับตกเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยนะครับทักข้อความมานะครับ เรามีหน่วยงานพร้อมที่จะช่วยเหลือแก้ไขนี่แหละเขาเรียกว่าซ้ำหมูป่วยนะครับไม่มีหรอกนะครับไม่มีนะครับไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นะครับนอกจากตัวคุณเองจะช่วยเหลือคุณเองด้วยการไม่โอนถ้าใครนะครับที่หลงโอนไปแล้วนะครับก็เข้าไปนี่แหละในเพจของ ตำรวจนะครับที่แบบขอให้ความช่วยเหลือพวกแก๊งมิจฉาชีพนะครับแชทไปโดนหนักกว่าเดิมนะครับอันนี้ขอบอกนะครับแก๊งซ้ำหมูป่วยมันรออยู่นะครับมันรอท่านอยู่ฉะนั้นนะครับ หางานนะครับถ้าลูกหลานของท่านนะครับ มีความแบบผิดสังเกตแหละมันอยากไปทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ ถามลูกดีๆนะครับแล้วก็ลูกก็ควรจะบอกพ่อบอกแม่ด้วยนะครับว่าจะไปทำงานนี่เอาอะไรมาให้พ่อแม่ดูที่แหล่งที่จะไปทำงานเนี่ยมันสมควรแค่ไหนอย่าไปปิดบังพ่อแม่นะฉะนั้นนะครับถ้าลูกคนไหนปิดบังพ่อแม่นะครับคุณอาจจะโดนกระบองไฟฟ้าช็อตไม้เบสบอลทุบตี ตัดนิ้ว ส่งกระดูกกลับมาเผลอๆกระดูกก็ไม่ได้นะครับ ตายสถานเดียวนะครับขอบอกนะครับอยากจะทำงานจะไปทำงานที่ไหนถ้าเป็นเด็กนะครับกำลังเรียนจบใหม่อยากทำงานเนี่ยนะครับ มาบอกพ่อบอกแม่ด้วยนะครับว่ามีตรงนี้เขาจ้างงานตรงนั้นตรงนี้ให้พ่อแม่ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่า มันเป็นงานที่แบบ สมควรทำไหม ให้พ่อแม่ดูก่อนถ้าพ่อแม่อนุญาตมันโอเคมันดีตรวจสอบให้ดูดีแล้วนะครับ พ่อแม่อนุญาตค่อยไปอย่าแอบไปอย่าลอยไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับมันจะจ้องแบบนี้นะครับจ้องเอาพวกนักศึกษาจบใหม่นี่แหละกำลังห้าวกำลังอยากจะหางานนะครับระวังไว้ให้ดี ไม่มีอะไรหรอกครับที่ได้มาง่ายๆถ้าเราไม่ไปทำงานแล้วก็นะครับ บอกว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้านายเนี่ยออกให้หมดค่านู่นค่านี่นะครับ ถ้าเจ้านายที่เขาว่าเนี่ยออกให้เงินคุณหมดแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้หมดนะครับคุณเดินไปที่สนามบินพร้อมกับเขาเขาพาคุณนั่งเครื่องบินไปคุณรู้ไหมนะครับว่าตั๋วเครื่องบินน่ะไปส่งที่ไหนถ้าเขาไปส่งที่สนามบินปอยเปตสนามบินพนมปงพนมแปดอะไรนะครับของเขมรน่ะ เครื่องบินลงจอดปุ๊บนะครับคุณรู้เลยนะครับว่า ชีวิตคุณจะเหลือกลับมาประเทศไทยหรือเปล่าฉะนั้นนะครับ เอาแบบนี้นะครับถ้าอยากจะทำงานต่างประเทศนะครับให้เข้าไปที่กรมจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ ที่เดียวนะครับอย่าไปหลงไปสมัครไปกรอกไป เอานู่นอันนี้นะครับไปยื่นให้พวกมันนะครับฉะนั้น ถ้าพวกมันได้ของพวกคุณไปแล้วนะครับมันมีวิธีเอาเอกสารของคุณไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับอันนี้นะครับ ไม่ได้ขัดขวางไอ้พวกโฆษณาที่มันดีๆนะครับแต่ผมอยากจะฝากบอกว่า ส่วนมากจะโดนแบบนั้นนะครับแล้วคนที่ให้เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ เวลาเขาโฆษณาเนี่ยสนใจอย่างงู้นอย่างนี้เขียนชื่อโทรศัพท์ ที่อยู่หมดเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะครับนั่นแหละไอ้ตัวง่ายที่ดีที่สุดเลยนะครับที่เขาจะเอาข้อมูลของคุณไปนะครับถ้า เขาเขียนแบบนั้นเนี่ยถ้าคุณสนใจจริงๆคุณแชทไปเลยคุณอย่ามาเขียนให้เมื่อยมือนะสนใจสนใจค่าแรงเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่ต้องทำยังไงอย่างนี้ไม่ต้องไปถามมันนะครับแค่คุณเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีข้อความเด้งมาหาใน inbox ของคุณแล้วนะครับว่าคุณสนใจนู่นนี่นั่นนะครับไม่ต้องไปเขียนนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยไม่ใช่ว่าผมมาแล้วผมจะขัดขวางโอ้ยคุณจะไปทำงานต่างประเทศไอ้ห่านี่มาสาระแนนะ มาขัดขวาง การที่คุณจะหาเงินคุณลองดูสิผมเชื่อว่าหลายคนโดนนะครับแต่ไม่กล้าพูดนะครับหลายคนนะครับโดนแล้วก็ไปหาไอ้ แพลตฟอร์มที่เขาโฆษณาช่วยเหลือแก๊งมิจฉาชีพนั่นก็โดนอีกแต่ก็ไม่กล้าพูดจริงหรือไม่นะครับอันนี้ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนในฐานะของเรานะครับเป็นคนไทยด้วยกันนะครับรักกันจึงบอกกันเราจะสื่อทุกข่าวทุกอย่างให้คุณได้รับรู้ถ้าคุณเห็นข่าวเราแล้วคุณยังถูกหลอก เขาก็จะสมน้ำหน้า สวัสดีครับ